สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงตัวอย่างแนวทาง การนำทักษะทางสังคม และอารมณ์สู่การปฏิบัติ จากการสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายผู้ปกครองครับ เครือข่ายผู้ปกครองมีความสำคัญ เพราะเป็นกำลังสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียน สร้างความร่วมมือในการดูแลผู้เรียน และช่วยให้โรงเรียนมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งการสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายผู้ปกครองสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การประชุมที่มีประสิทธิภาพ และการสร้างเครือข่ายผู้ปกครองที่เข้มแข็ง ด้วยกิจกรรมที่ตรงใจ การประชุมผู้ปกครองเป็นช่องทางสำคัญ ในการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการดูแลและแลกเปลี่ยนข้อมูล และความคิดเห็นเกี่ยวกับพัฒนาการของผู้เรียน นอกจากนี้ควรเน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญของผู้ปกครอง ในการสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียน เช่น การช่วยเหลือในการทำการบ้าน การสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่บ้าน และการติดต่อกับโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ เมื่อโรงเรียนและผู้ปกครองร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด จะส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการดูแลและพัฒนาอย่างเต็มที่ครับ หัวข้อสำคัญที่ควรเสนอในการประชุมผู้ปกครอง ตัวอย่างหัวข้อใช้พูดคุยกับผู้ปกครอง เช่น รายงานความคืบหน้าการเรียนรู้ของผู้เรียน นโยบายและหลักสูตรของโรงเรียน การเปลี่ยนแปลงของหลักสูตร หรือจุดเน้นของหลักสูตร ระเบียบวินัยของโรงเรียน นโยบายคุ้มครองผู้เรียน เรื่องที่มีความจำเป็นต้องสื่อสารกับผู้ปกครอง บทบาทของผู้ปกครองในการสนับสนุนผู้เรียน สนับสนุนการเรียนรู้ของบุตรหลาน ติดตามผลการเรียน สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่บ้าน ร่วมมือกับโรงเรียนในการแก้ไขปัญหา การประชุมผู้ปกครองที่มีประสิทธิภาพ จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างเครือข่ายผู้ปกครองที่เข้มแข็ง เมื่อโรงเรียนและผู้ปกครอง ร่วมมือกัน จะส่งผลดีต่อพัฒนาการของผู้เรียนอย่างแน่นอนครับ การสร้างเครือข่ายผู้ปกครองที่เข้มแข็งเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะผู้ปกครองคือผู้มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียน การจัดกิจกรรมที่ตรงใจผู้ปกครอง จะช่วยให้ผู้ปกครองรู้สึกอยากมีส่วนร่วม ในการดูแลบุตรหลานมากยิ่งขึ้น กิจกรรมที่ตรงใจผู้ปกครอง คือ กิจกรรมที่ตอบสนองความต้องการ และความสนใจของผู้ปกครอง เช่น การให้ความรู้เกี่ยวกับพัฒนาการเด็ก การจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างครู ผู้ปกครอง และเด็ก และการแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ตัวอย่างกิจกรรมที่น่าสนใจ การอบรม เช่น การเลี้ยงลูกให้มีความสุข การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ การทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น วันครอบครัว กิจกรรมอาสาสมัคร การจัดกลุ่มสนทนา เช่น แลกเปลี่ยนประสบการณ์การเลี้ยงลูก การออกแบบกิจกรรมที่ตรงใจผู้ปกครองเป็นกุญแจสำคัญ ในการสร้างเครือข่ายผู้ปกครองที่เข้มแข็ง เมื่อผู้ปกครองรู้สึกมีส่วนร่วม และได้รับประโยชน์ ก็พร้อมที่จะสนับสนุนโรงเรียนและลูกๆ อย่างเต็มที่ครับ